โทสวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พ้อกับบ่าวอุบลนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้มาจี่ข้าวจี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ จี่ข้าวจี่ครับ โอ้ พุ้น พี่น้องเอ้ย จี่ข้าวจี่ฮ้อนๆ หอมๆ เมียว่าเห็นในอัน เขาเจ้าลงในอันเฟซในหยัง เลยจะกินข้าวจี่ว่าซั่น จัดให้ไปเลยครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับ นี่ จัดไปต้นครับ เมียไปเฮ็ดงานเด้มื้อนี้ เมียไปทำงาน ผัวเลยจัดข้าวจี่ให้เลยครับ จี่ใจเย็นไปเลยครับวันนี้พี่น้องเอ๋ย นี่ จุกๆ ไปเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องชมครับวันนี้ โอ้ แดดดีพี่น้องนะ แดดดีคัก <coughs> แดดดีครับวันนี้ ก็เลยจัดข้าวจี่ไปเลยครับ จี่หอมไปเลยครับพี่น้องวันนี้ ข้าวจี่กลางหิมะไปเลยครับวันนี้ พี่น้องเอ๋ย โอ้ ใจเย็นเด้อพี่น้องนี่ พุ้นน่ะ ไฟอ่อนพอดีเลย พุ้น พี่น้อง จ้ำไข่ไปอีก น้ำดำขูดเอาจักหน่อยเนาะพี่น้อง จะเป็นมะโรงมะเสงเขาว่าบ่ อ๋อ ไข่ไปเลย ชุบๆ ไปเลยครับ ลูกชายใหญ่ก็ถ่ากินอยู่ด้วยนี่ นี่ โอ้ย คักพี่น้องครับพี่น้อง สมัยอยู่บ้านเบิ่งหมอลำนี่ โอ้ย ยามหน้าหนาวเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวจี่นี่ คักไปจังแล้ว เพิ่นขายอยู่หั่น นี่ พลิกทีละข้าง นำไปเลยพี่น้อง ค่อยๆ พลิกเอา นี่ครับผม ใส่ไข่ไปเลย บางๆ ไปเลย ค่อยๆ พลิกเอาครับ นี่พี่น้อง ไข่สามหน่วยด้วยครับนี่ ใส่ไข่สามหน่วยครับ วันนี้ นี่ พลิกเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง มันไหม้เด้ ไหม้แล้วจะบ่แซ่บเด้อครับ มันจะขม มันจะขมๆ ไปนะครับ <coughs> สวัสดีสองท่านที่มารับชมครับผม จี่ข้าวจี่กลางหิมะครับวันนี้ ไฟอ่อนๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ ครับผม ส่งเย็นตีนเนาะบัดนี้ เปลี่ยนนี่ก่อนนะพี่น้อง <coughs> โอ้ กินโค้กจักหน่อยก่อนนะ โค้กแก้คอแห้งพี่น้อง สวัสดีครับผม เพื่อน จี่ข้าวจี่ครับผม มา มา มาเพื่อน จี่ข้าวจี่ จี่ข้าวจี่มื้อนี้ อยู่ในเมืองอยู่บ่ อยู่ในเมืองมาแวะเอาไปกินเด้อหมู่ นี่ โอ้ย ส่งใหม่นอน พี่น้องเอ้ย ไฟแฮงโพดบ่นี่ จ้ำไข่ก่อน นี่ ไฟแฮงมันไหม้เด้พี่น้อง ต้องไฟพอดีครับผม จี่ข้าวจี่นี่เขาบอกว่า ต้องไฟพอดีครับถึงจะอร่อย เอาไข่คลุกให้เข้ากัน โอ้ย ขานี่ เผลอเลอบ่ได้เลยนี่พี่น้อง ข้าวจี่นี่ อันตรายเลย นี่ครับ โอ้ นี่ใส่ได้เลยนี่ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่เมืองทองเมืองไทย อยู่ไสก็ได้ อยู่ใกล้อยู่ไกล มารับชมจี่ข้าวจี่กลางหิมะครับ นี่ก็ขูดออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นมะโรงมะเสง <laughs> เติมไข่ครับ นี่ เติมได้ครับ ตรงริมๆ นี้ให้มันเข้ากัน โอ้ ควันออกปาก บ่แม่นอัน พุ่น มันกินเป่าพี่น้อง ควันออกปากแม่นมังกรแท้เนาะ โอ้ ไข่บ่หนาวปานใด โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือแล้ว คือแล้ว ลูกชายน้อยกินข้าวแล้วพี่น้อง กินอาหารฝรั่งกับหมู่ เฮ็ดให้เพิ่นนั่น อันนี้ นี่ จุ่มไข่ไปเลยครับ เราทำกินแบบจุกๆ ไปเลย ทำให้ลูกให้เมียกินแบบอร่อยไปเลยครับ นี่พี่น้อง นี่เด้ มันจะได้นึ่งข้าวอยู่บ่นี่พี่น้อง เบิ่งทรงแซ่บเลยเนาะ โอ้ คักปานหยังเลยตัวนี้ ไข่เพียบ นี่ไข่อีก นี่ต้องค่อยๆ ใจเย็นครับผม ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเขาว่าบ่ นี่ก็ขูดออกด้วยนี่ครับ มันดำนี่ครับ บ่สวยงามเนาะ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ นี่ ไม่งามแล้วก็ขูดได้ครับ โอ้ มันเริ่มไฟมันเริ่มมาเด้นี่ มันสิได้เอาปลามาย่างนำพี่น้องเอ้ย ครับ เป็นทรง ไฟดีขนาดครับ นี่ ชุบข้างนี้อีก เพื่อให้มันถึงข้าวถึงอะไรอย่างนี้ นี่ไปเลยครับผม นี่ โอ้ย ข้าวจี่คักกว่าจังเลยพี่น้อง ให้ไข่ทั่วครับผม ใช้ไข่สามลูกแล้วก็รสดีนะครับนี่ รสดีแล้วก็ซีอิ๊วครับ แค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ แล้วก็ไฟอ่อนนะครับพี่น้อง ค่อยๆ จี่ไปครับ นี่ ชุบไปเรื่อยครับผม นี่ครับ ไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยครับผม ต้องใจเย็นเด้อพี่น้อง ข้าวจี่นี่ เป็นแบบว่าใจฮงใจฮ้อนนี่ ไหม้ถิ่มเบิดเด้อครับนี่ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเขาว่านะ โอ้ ไข่แบบว่าของแท้ไปเลยพี่น้อง นี่ใจเย็นเลยครับ คราวนี้ ไฟอ่อนๆ ไปเลยครับ พลิกไปเรื่อยครับผม คนออกปากว่ามันอยู่ยุโรปบ่ติ เป็นอยู่ยุโรปอีหลีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคือได้บ่ติ เออ ว่ากันไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย คนออกปากเหมือนอยู่ยุโรป คือเขาว่าหั่นบ่ โอ้ย คักละพี่น้องนี่ พู้นนะพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ ขออนุญาตไปจิบโค้กนิดนึงก่อนนะครับผม ใกล้สิได้แล้วพี่น้อง โอ้ เทไปยังไงนี่ โอ้ย มันไหม้แล้วเนาะพี่น้อง เคยบ่ได้เด้นี่ เพื่อเป็นอันใหม่เลยเด้นี่ มันสิได้ ใส่ไข่ให้มันแบบว่า นี่ไปเลยครับผม เฮ็ดกินดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาติ <laughs> เฮ็ดหยังกระใจเอาเลยติ ได้แล้วมั้ง เสร็จพิธีไปแล้วครับ หมุนไข่จักหน่อยกันพี่น้อง อ๋อ ตัวนี้เกือบ ตัวนี้ <coughs> ถ้านี่ก็ขูดออกเด้อพี่น้อง มันจะเป็นมะโรงมะเสง นี่ล่ะ สูตรเด็ดของเขาแล้วครับ นี่แหละพี่น้อง โอ้ สิเหลือปลาเป็นใหญ่อยู่บ่นี่ มึงส่ง โอ้ ข้าวตัวน้อยนี่ ข้าวไข่ตัวน้อย ขออนุญาตข้าวไข่ก่อนเด้อพี่น้อง ข้าวไข่ ข้าวไข่ ก็ยังนอนมาอย่างนี้เนาะ ไข่ก็เหลือเนาะ <coughs> ข้าวเบิดแล้วเด้พี่น้อง โอ้ ได้การแล้วเด้พี่น้อง เอานี่แหละครับพี่น้อง มาทักทายกันครับผม พี่น้องป้องปาย โอ้ย ควันออกปากแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศรอบบ้านผม นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับ ครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าเหมือนเดิมครับผม มักก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แชร์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีและสวัสดีครับพี่น้องครับผม